สายย่อพรบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานตอนที่ เก้า นะครับ ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับว่าในวิดีโอนี้จะเป็นข้อมูลย่อๆเรื่องของพรบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่ สิบเอ็ด พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันประกาศวันที่ ห้า บังคับใช้วันที่ หก เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน สาม หมวด ยี่สิบเก้า มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาลนะครับ ผู้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะฮะ ประเด็นที่ สิบสอง พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันประกาศวันที่ สิบเจ็ด บังคับใช้วันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนที่แก้ไข เจ็ด มาตรา ผู้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ สรุปมาตราสำคัญสำคัญนะครับ คนพิการหมายความว่าบุคคลซึ่งมีข้อจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือเข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคม เนื่องจากมีความบกพร่องทางการเห็น การได้ยิน การเคลื่อนไหว การสื่อสาร จิตใจ อารมณ์ พฤติกรรม สติปัญญา การเรียนรู้ หรือความบกพร่องอื่นใดประกอบกับมีอุปสรรคในด้านต่างๆนะครับ และก็มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษาที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือด้านหนึ่งด้านใด เพื่อให้สามารถปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือเข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคมได้อย่างบุคคลทั่วไปนะครับ ผู้ดูแลคนพิการหมายความว่า บิดามารดาผู้ปกครอง บุตรสามีภรรยา ญาติพี่น้อง หรือบุคคลอื่นใดที่รับดูแลหรือรับอุปการะคนพิการนะฮะแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หมายความว่าแผนซึ่งกำหนดแนวทางในการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของคนพิการ ตลอดจนกำหนดเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาเฉพาะบุคคลครูการศึกษาพิเศษนะครับ หมายความว่าครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษสูงกว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไป หรือครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษ ระดับปริญญาตรีที่ผ่านการประเมิน ทักษะการสอนคนพิการตามที่คณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการกำหนดนะครับ และก็ปฏิบัติหน้าที่สอนจัดการศึกษานิเทศ หรือหน้าที่อื่นเกี่ยวกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในสถานศึกษาทั้งของรัฐและเอกชนนะครับการเรียนร่วมหมายความว่าการจัดให้คนพิการได้เข้าศึกษาในระบบการศึกษาทั่วไปทุกระดับและก็หลากหลายรูปแบบนะครับ รวมถึงการจัดการศึกษาให้สามารถรองรับการเรียนการสอนสำหรับคนทุกคนทุกกลุ่ม รวมทั้งคนพิการด้วยนะครับสถานศึกษาเฉพาะความพิการหมายความว่าสถานศึกษาของรัฐหรือเอกชนที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการโดยเฉพาะนะครับทั้งในลักษณะที่อยู่ประจำไปกับและก็รับบริการที่บ้านนะครับศูนย์การศึกษาพิเศษหมายความว่าสถานศึกษาของรัฐที่จัดการศึกษานอกระบบหรือตามอัธยาศัยแก่คนพิการตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการจนตลอดชีวิตนะครับและก็จัดการศึกษาอบรมแก่ผู้ดูแลคนพิการครูบุคลากรและชุมชนรวมทั้งการจัดสื่อเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกบริการและความช่วยเหลืออื่นใดตลอดจนปฏิบัติหน้าที่อื่นนะฮะตามที่กำหนดในประกาศกระทรวงนะครับศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการนะครับหมายความว่าสถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบหรือตามอัธยาศัยแก่คนพิการโดยเฉพาะโดยหน่วยงานการศึกษานอกโรงเรียนบุคคลครอบครัวชุมชนนะครับสิทธิและหน้าที่ทางการศึกษานะครับสิทธิทางการศึกษาก่อนนะครับ หนึ่ง คนพิการมีสิทธิทางการศึกษาดังนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ได้รับการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการจนตลอดชีวิตทั้งได้รับเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อหรือบริการทางการศึกษานะครับ หนึ่งจุดสอง เลือกบริการสถานศึกษาระบบรูปแบบการศึกษาโดยคำนึงถึงความสามารถความสนใจความถนัดความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้นั้นได้นะครับและ หนึ่งจุดสาม ได้รับการศึกษาที่มีมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษาจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้การทดสอบที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการความจำเป็นพิเศษของคนพิการแต่ละประเภทหรือบุคคลนะครับ สอง ครูการศึกษาพิเศษทุกสังกัดมีสิทธิ์ดังนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง ได้รับเงินค่าตอบแทนพิเศษตามที่กฎหมายกำหนด สองจุดสอง ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพความรู้อย่างต่อเนื่องและก็ทักษะในการจัดการศึกษานะฮะสาม สถานศึกษาของรัฐและเอกชนที่จัดการเรียนร่วมที่ได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับ สามจุดหนึ่ง ได้รับเงินอุดหนุนและก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับหน้าที่ทางการศึกษาให้สถานศึกษาทุกสังกัดมีหน้าที่ดังนี้นะครับ หนึ่ง จัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่า ไอ อี พี นะครับ Individualized Education Program นะฮะ สอง ต้องมีการปรับปรุงแผนเนี่ยอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง สาม อาจจัดการศึกษาทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยในรูปแบบที่หลากหลายนะครับและสี่นะครับจัดสภาพแวดล้อมระบบสนับสนุนบริการเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการต่างๆนะฮะคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับมีจำนวน ยี่สิบเจ็ด คนประกอบด้วย หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน สอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นรองประธานคนที่หนึ่ง สาม ผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นคนพิการที่รัฐมนตรีแต่งตั้งเป็นรองประธานคนที่สองซึ่งจะเป็นคนเดียวกันกับในข้อห้านะครับ สี่ กรรมการโดยตำแหน่งมีจำนวนสิบคน ก็ประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เลขาสกสก็คือเลขาธิการสภาการศึกษานะครับ เลขากปทก็คือเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการกกอก็คือเลขาธิการการอุดมศึกษานะครับ เลขาธิการกอสก็คือเลขาธิการการอาชีวศึกษานะฮะ อธิบดีกรมสุขภาพจิต อธิบดีกรมการแพทย์ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับ ข้อห้านะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีจำนวน สิบสี่ คน ที่รัฐมนตรีแต่งตั้งจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูงด้านการบริหารการศึกษา การศึกษาสำหรับคนพิการ กฎหมาย การแพทย์และสาธารณสุข เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ หรือสังคมสงเคราะห์นะครับ โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะมีวาระในการดำรงตำแหน่งเนี่ยคราวละสามปีนะครับ หก ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นเลขานุการนะครับ แล้วก็แต่งตั้งข้าราชการในสำนักเป็นผู้ช่วยเลขานุการได้นะครับ แล้วก็คณะกรรมการบริหารกองทุนนะครับ มีจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนประกอบด้วยเลขาธิการกปทก็คือเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานนะครับ มีรองเลขาธิการกปทก็คือรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้รับมอบหมายนะครับเป็นรองคนที่หนึ่ง มีผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นผู้แทนองค์กรคนพิการเป็นรองคนที่สอง ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด คนของผู้ทรงคุณวุฒินะครับ กรรมการผู้แทนจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผู้แทนจากสำนักงานกกอก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับ ผู้แทนจากสำนักงานกอสก็คือผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะฮะ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการแต่งตั้งจำนวน สิบเอ็ด คนนะครับเป็นกรรมการ มีผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะครับเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ และพบกับสายย่อพรบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ